สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมน้าขวัญคือเก่าครับผม กับทีมงานไปกับเพื่อนครับผม มื้อนี้เฮากะอยู่กันที่เขื่อนระบำ จังหวัดอุทัยธานี หรือเขื่อนทับเสลาครับผม อันใด มาบ่ได้ดอก มาบ่ได้ มื้อนี้เฮากะสิมาใส่เบ็ดกันครับผม นี่ มากับอาเหลี่ยม กับพ่อกันครับผม มื้อนี้สามคน เฮามาใส่เบ็ดปลากดคือเก่าครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนหน้าเขื่อนครับผม เฮาอยู่โซนหน้าเขื่อนนี่ เบิ่งนี่ อันนี้เป็นฮ้านบั้งไฟครับผม ไฟนี่ก็เป็นสันเขื่อน นี่ครับผม เขาเจ้าก็ตกปลากันอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งว่าเฮามาใส่เบ็ด ใส่เหยื่ออีหยัง เดี๋ยวพาเบิ่งครับผม พามาชมบรรยากาศครับผม นี่ มื้อนี้กะเขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าสิเปิดน้ำเป็นมื้อสุดท้ายครับผม เดี๋ยวคืนนี้เฮากะสิใส่กันนี่ละ ละแวกนี้ครับผมนี่ โอ้ ยาวไปพุ้น พุ้น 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 เดี๋ยวมื้อนี้น้าขวัญสิถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เบ็ดพร้อม ตอนใส่เบ็ดพร้อมครับผม สิถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เบ็ดพร้อม นี่ พากันเตรียมอุปกรณ์แล้วพุ้น เตรียมเหยื่อเตรียมเบ็ดแล้ว
ฮอดนี่ยังหลายของพ่อ จากนั้นไปนั่นเรียกว่าไป
ไป เดี๋ยวให้ทีมงานเขาเตรียมของก่อน เราสิพาใส่ครับผม ไปเบิ่งกันเลย เหยื่อที่เฮาใส่มื้อนี้ก็สิเป็นเหยื่อหมักเนาะครับเนาะ นี่เบิ่ง เหยื่อหมักจากค่ายค่ายหนึ่งครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีการใส่ครับผม ไปเบิ่งกันเลย ก็ปักเข้าไปครับผม แล้วก็ม้วนม้วนม้วนครับผม ใส่ไปเลยครับผม ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม โอ้ย เฮาก็สิเลือกใส่หม่องที่ว่าเน้นๆ กับที่ว่ามีหินนะครับเนาะ มีหินมีไม้ พวกปลากดมันมักสิมาเฟืออยู่ครับผม หลังที่สองเสร็จเรียบร้อยครับผม มาครับ บัดทีนี้เฮาก็ใส่มาจนฮอดหลังสุดท้ายแล้ว พู้น เฮาใส่มาแต่พู้นครับผม พู้น ย้ายพู้น หลังสุดท้าย เน้นหม่องหินนี่แหละครับนี่ หินนี่แหละ บรรยากาศกะเริ่มขมุกขมัวแล้ว ก้มๆ เงยๆ ก้มๆ เงยๆ นี่แหละครับ นี่ มีแต่หินครับผม เสียบยาก หินเต็งไว้อีกเทื่อนึงครับผม แน่นอยู่ดอกนี่ นี่แหละครับผม โอ้ กว่าสิเสียบได้ อากาศก็เริ่มมืดแล้วครับผม พุ้น พุ้น เริ่มมืดแล้ว พุ้น เอาใส่มาจากพุ้นไกลๆ พุ้น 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 พ้อกันอยู่พุ้นครับผม ยืนอยู่ไกลพุ้น ไป มาที่นี่ เฮาสิเล่ากลับ ยามกลับ เดี๋ยวคันถืกเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเล่ากลับก่อน ไป มาครับ หลังจากที่เฮาใส่กันเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาเล่ารอบแรกครับผม เงียบอยู่ นี่นะครับผม พาไปยามกันครับผม เงียบแท้ คันเบ็ดบ่ดิ้นบ่เต็งเลย ถืกแล้วครับ ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว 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 หลุดง่าย หลุดง่ายซะเนาะ หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้ม อาจสิติดตะโดนเติบแล้วมั้งนี่ รอบแรกมาแล้วครับผม แต้มหนึ่ง ไปเบิ่งหลังต่อไป สิได้บ่ พันเหยื่อก่อน ที่การพันก็เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวเลยครับนี่ เกี่ยว เกี่ยวครับผม โอ้ย เสียบยาก หินหลาย เสียบยาก เอา ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม เงียบอยู่ เอา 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 หลังนี้มีลุ้น มีลุ้น ถืก ถืกครับผม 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 แต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองแล้วครับผม แต้มสองแล้วครับผม สองแต้มแล้วครับ ที่เดิมนะครับนี่ เสียไปเท่านี้แหละ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม เบิ่งหลังต่อไป โอ้ย บรรยากาศกะลมครับผม ลมมื้อนี้ เงียบบ่ถืก นิ่ง สายเครื่องเกี่ยว หลุดเตะ เอ้า ถืก ถืก ถืกอยู่ครับผม ถืก ถืก อึ๊บ นี่ แต้มที่สามครับผม แต้มที่สาม หลังเว้นหลังเลยครับผม โอ้ ตัวงามๆ เลย ตัวงามเลยครับผม แต้มที่สาม อันตรายต้องระวังนะครับเด้อ นี่สามแต้มแล้วครับผมนี่ สามแต้มแล้ว ที่เดิม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม หลังนี้แต้มสาม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม เฮ้ย เฮ้ย คือจมวะ โอ้ หลังต่อกันเลยครับผม หลังต่อกันเลย แต้มสี่ครับผม แต้มสี่ แต้มสี่ ฮึบ แต้มที่สี่ครับผม แต้มที่สี่ครับผม แต้มที่สี่ โอ้โห สนุก สี่แต้มแล้วครับผม เสียบบ่ได้หลายครับผม มีแต่ขี้หิน ไปต่อครับผม สี่แต้มแล้ว บรรยากาศก็ลมแฮงครับผม ลมแฮงครับ โอ้โห แต้มห้ามาแล้วครับผม แต้มห้ามาแล้วครับผม ตื้นๆ นี่ นี่ แต้มที่ห้าครับผม แต้มที่ห้า สวยๆ ครับผม ห้าแต้มครับผม ใส่ไว้ที่เดิมครับผม ไป กันต่อครับผม กันต่อ นี่ นี่ เอาครับผม ดึงแล้ว โอ้ แต้มที่หกครับผม แต้มที่หกครับผม โอ้ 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 แต้มที่หก โอ้ เสียงน้ำลมแฮงครับผม มื้อนี้ แต้มที่หก จะได้ติดแน่นๆ โอ้ หักแล้ว เบ็ดหัก แต้มที่ 6 เบ็ดหักครับผม ได้อยู่ ไปเบิ่งต่อไปครับผม โอ้ จมๆ ถืกบ่ โอ้ บ่ถืกครับผม จมไปซื่อ โอ้ ใส่ละ โอ้ โอ้ ถืก ถืก ถืกครับผม ถืก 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 โอ้ หินทับไป โอ้ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย เออ แต้มที่ 7 ครับผม โอ้ แต้มที่ 7 ตัวงามเลยครับผม แต้มที่ 7 ครับผม นี่ แต้มที่ 7 ใส่งามเลยครับ 7 แต้มแล้วครับผม 7 แต้มแล้ว ใส่หม่องเก่านี่ครับผม ไปเบิ่งกันต่อครับผม พุ่นครับ เห็นบ่ พุ่น พุ่นครับ พุ่น พุ่น ดึงอยู่พุ่น โอ้ ดึง เอา แต้มที่ 8 ของเราครับผม แต้มที่ 8 ครับผม แต้มที่ 8 ครับ แต้มที่ 8 ใส่สวยๆ เลย โอ้ ตอนนี้ฝนกำลังรินแล้วครับผม ต้องรีบมือละ ต้องเร่งละ โอ้ย ใกล้เบิดแล้วครับผม อีกบ่เกิน 10 หลัง ตกแล้ว ฝนตกแล้ว ต้องรีบยามครับผม ฝนตกแล้วต้องรีบยาม โอ้ พุ่น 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 พุ่นครับผม พุ่น พุ่น ดึงอยู่พุ่น พุ่น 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 เอ้ย แต้มที่ 9 ครับผม แต้มที่ 9 ครับผม ฝนก็ตกแล้ว แต้มที่ 9 แต้มที่ 9 ฝนก็แฮงตกรินเนาะ ใส่หม่องเก่านี่ละ ครับผม เสียบของง่ายแต่ละ ไปเบิ่งต่อครับผม ใกล้เบิดแล้ว เก้าแต้ม สองหลัง ปกติ เงียบ เบิดแล้วครับผม สรุปยอดได้เก้าแต้มครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว ฝนตกบ่หยุดก็น่าจะได้ยามรอบเดียวนี่แหละครับ บ่ไหว เปียกฝนหนาว เอา สำหรับยามรอบแรก ก็สรุปให้เบิ่งแล้วเก้าแต้มครับผม ต้องไปรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าฝนสิหยุดบ่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นกันครับผม ไป สวัสดีครับ ก็เป็นไปตามคาดครับผม หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกเกือบฮอดเช้าครับผม เฮาก็เลยบ่ได้เบิ่งเบ็ด แต่ว่าหลังจากที่เฮาได้เมื่อคืนนี้เก้าแต้ม น้าขวัญก็ไปกู้เบ็ดมาแล้วครับผม ไปกู้เบ็ดมาแล้วอยู่พู้นนะ ไกลๆ พู้นนะ ได้เพิ่มมาอีกจักตัววะ เจ็ดตัวครับผม ได้เพิ่มมาอีกเจ็ดตัว ก็สิเป็นจักตัว เป็น 16 ตัวครับผม 16 ตัว เฮ้ย 17 ตัวครับผม เช้าได้มาอีกแปดตัว เดี๋ยวสิเบิ่งครับผม ขออนุญาตกลับกล้องด้วยครับเด้อ นี่ครับผม เช้านี้เฮาก็ได้มาอีกแปด เมื่อคืนได้เก้า เช้าได้อีกแปด ครับผม ใส่งามๆ เลยครับผม นี่ครับผม ทั้งเบิดได้ 17 ตัว นี่แหละครับผม ผลประกอบการสำหรับเมื่อคืนนี้ครับผม นี่ขออนุญาตปิดก่อนครับผม ยังไงวะ ลงแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่าเช้านี้พ้อกันกับอาเหลี่ยมพู้น หว่านแหอยู่พู้น เพิ่นว่าหว่านแหหาปลาน้อยก่อนว่าซั่นว่า หาปลาไปกินเช้านี้ก่อนครับผม พู้น สองคนพู้น พู้น เห็นแต่หัวอยู่พู้นครับพู้น นี่แหละครับ สำหรับคลิปใส่เบ็ดปลากดอยู่เขื่อน ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับผม นี่ เมื่อคืนเฮานอนกันอยู่นี่ เก็บเต็นท์ไปแล้วครับผม บรรยากาศสวยๆ มาฝากครับผม มีแต่เขานะครับผม พู้น เขาล้วนๆ พู้น พู้น มีแต่เขา พู้น เดี๋ยวมื้อหน้าน้าขวัญมีโอกาสได้มาหาปลา บ่ว่าสิเป็นหว่านแหหรือใส่เบ็ด เดี๋ยวน้าขวัญสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้น้าขวัญก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าสิเฮ็ดอิหยังก็ฝากกดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้าขวัญและทีมงานไปกับเพื่อน คอมเมนต์กดหัวใจมาเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บรรยากาศดีคักครับผม